เพื่อนๆเคยเป็นไหม ไข้ขึ้นทีไรฝันเหมือนหลุดไปอีกโลกทุกที ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะ วันนี้เมาส์จะพาไปไขความลับของ Fever Dream กัน ก่อนอื่น ขยับนิ้วไปกดใจติ๊งติ๊งแล้วไปฟังกันเลย นักวิจัยบอกว่า Fever Dream มักแปลกกว่าฝันปกติ มีอารมณ์รุนแรง และส่วนใหญ่เป็นโทนลบ เช่นฝันว่าหนีภัย หรืออยู่ในที่ร้อนจัด เพราะตอนมีไข้เนี่ย สมองเรารับสัญญาณความร้อนทำให้ฝันสะท้อนอาการป่วย เช่นรู้สึกร้อนหรืออันตราย ไข้สูงทำให้ REM และ Slow Wave Sleep ลดลง แถมตื่นบ่อย สมองเลยจัดฝันแบบหลุดโลกมาให้ ช่วง REM ระบบควบคุมอุณหภูมิแทบปิดตัว พอร่างกายร้อนจัด สมองเลยทำงานเพี้ยนๆ ฝันก็เลยเพี้ยนตาม นักวิจัยเรียกว่า arousal retrieval model ยิ่งตื่นระหว่างฝันมากเท่าไหร่ โอกาสจำฝันก็สูงขึ้น พอไข้ทำให้นอนกระท่อนกระแท่น เลยจำฝันร้ายได้ละเอียดยิบ สรุปนะเพื่อนๆ Fever Dream เกิดจากไข้รบกวนการนอนและสมอง ถ้าไม่อยากฝันหลอนบ่อยๆ ก็พักผ่อน ดื่มน้ำ และลดไข้ตามคำแนะนำของแพทย์นะจ๊ะ เพื่อนๆ เคยฝันร้ายตอนไม่สบายแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย และอย่าลืมกดใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเมาส์ขี้สงสัยด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะ